ครับ Android Auto Thailand นะครับ มารีวิวในส่วนของจอตรงรุ่นของ Porsche Cayman นะครับ ปี ศูนย์สี่ ถึงปี สองพันสิบเอ็ด นะ สามารถมาใส่จอตรงนี้ได้เลยครับ เป็นจอตรงรุ่นนะฮะ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ เร็วลื่นไหลแรงสุดตอนนี้แล้วนะฮะ ตัวนี้ฮะ จะเป็นตรงรุ่นเข้ากับช่องเดิมของตัวรถ Porsche ได้เลยนะครับ แล้วมาพร้อมกับส่วนของปลั๊กตรงรุ่นนะฮะ มีแอปต่างๆมาให้นะฮะ YouTube ใช้งานได้นะครับ แล้วก็ฟังวิทยุนะครับ ตัวนี้ดูวิดีโอนะฮะ เล่นไฟล์เพลงไฟล์หนังนะครับ เล่นได้เลยนะฮะ แล้วก็ คมชัดสูงมากนะครับ แล้วก็ music นะครับ ได้นะครับ แล้วก็บลูทูธนะครับ แล้วก็ในส่วนของนี้เป็นส่วนของระบบ ดี เอส พี นะฮะ แล้วก็สามารถเล่นแอปต่างๆได้ทาง Chrome นะฮะ แล้วก็ CarPlay โหลดแอปเพิ่มเติมได้นะครับ แล้วก็ ขับมาได้นะฮะ ก็คือสามารถเล่น YouTube ได้ด้วยนะครับ ครบเลยนะครับ เพื่อใครใช้ในส่วนของตัว Porsche นะครับ Cayman นะครับ ปี สองพันสี่ ถึง สองพันสิบเอ็ด นะฮะ สามารถมาเปลี่ยนเป็นจอตรงรุ่นรุ่นนี้ได้เลยครับ ลอง ไฮเทคทันสมัยหรูหรามากฮะ แรมแปด รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด นะฮะ ตัวแรงสุดตอนนี้ครับผม ก็ใครสนใจวันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ